เดี๋ยวจะพาไปดูฮะร้านร้านหนึ่งครับ
ค่ะ
ก็เป็นร้านที่ขายดีมากเป็นข้าวเหนียวหมูทอดข้าวเหนียวไก่ย่างแล้วก็เป็นราคาที่เราสามารถแบบนี้ฮะน้องเอ๋ยฮะ
เออ ยังไงคะโอ้โฮแหม
เอื้อมถึงนะฮะ แค่ 20 บาทอ่ะไปดูพร้อมกันเลยฮะนี่เอื้อมถึงแล้วไหมจ๊ะนี่ดูซิ
ท่าทางนี่นะ <laughs> เออ 20บาท
นี่แหละฮะร้านข้าวเหนียวหมูทอดครับตั้งอยู่ที่ถนนมหาราชครับหลังศาลเจ้าแม่ทับทิมอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีครับเป็นร้านขวัญใจของคนในพื้นที่ครับหลายคนเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่ต้องมาฝากท้องครับ
โอ้โฮ หิวเล
แล้วก็มีทั้งหมูทอดมีไก่ย่างหมักเข้มข้นอย่างดีฮะกรอบนอกนุ่มในได้เลย
ย ดูสิ
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะหอมๆนะ
เออ
เห็นพูนๆแน่นๆแบบนี้นะฮะ20 บาทจ้ะพี่จ๋า
ก็ให้เยอะมากนะเออ
กล่องละ 20 บาทนะอันนี้ถูกใจน้องเอ๋ยมากเลยน้องเอ๋ยต้องกดไลค์แน่
ถูกใจ หลายกล่องได้
นี่แหละฮะหรือถ้าใครอยากกินแบบเน้นๆนะฮะเอาแบบเน้นพิเศษข้าวเหนียวน้อยๆ
อา
หมูทอดเยอะๆไก่เยอะๆเนี่ยบอกได้ฮะจัดไป30 บาทฮะน้องเอ๋ยฮะแล้วก็ขายดีทีเดียวนะครับเจ้าของร้านชื่อว่านายอิสรานุวัฒน์โตวิวัฒน์ครับบอกว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยเปิดร้านในช่วงโควิดนะฮะตั้งแต่รอบแรกนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ตัวเองก็เป็นคนชอบกินอยู่แล้วนะฮะก็ดูหุ่นก็รู้เหมือนกันนะพี่จ๋าพี่ไม่ต้องบอกนะฮะหุ่นทรงแบบนี้ต้องชอบทานอร่อยนะฮะก็เลยอยากหาของอร่อยเนี่ยมาขายให้ลูกค้าครับก็เลยขายข้าวเหนียวหมูทอดไก่ย่างครับซึ่งหมูทอดไก่ย่างหมักสูตรเองทุกอย่างฮะรับประกันความอร่อยที่ไม่เหมือนใครครับส่วนราคาที่ขายเพียง20
ตระเวนมาไงเออ ค่ะ ค่ะ
บาทเนี่ยหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะได้กำไรเปล่า
จริงเหรอเออ
ให้เยอะขนาดนี้ครับพี่เขาบอกแบบนี้ครับอยากให้ทุกเพศทุกวัยฮะเด็กน้อยตัวเล็กๆนะฮะวัยทำงานนะฮะคนแก่คนชรานะสามารถทานได้ในราคาเอื้อมถึงแค่
ค่ะ อืม
20 บาทนะฮะก็สามารถทานแล้วก็อิ่มแล้วนะครับ
ค่ะ
นอกจากเมนูข้าวเหนียวแล้วนะฮะยังมีข้าวแกงด้วยน้องเอ๋ย
อ๋ออุ๊ยนี่ไง
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาฮะนี่ไข่ตุ๋นก็มาเหมือนกันนะฮะมีอีกเกือบ10
แหม
เมนูนะฮะเห็นแบบนี้แล้วก็หิวทีเดียวนะฮะสนใจฮะไปอุดหนุนกันได้ครับที่ร้านข้าวแกงนะฮะแล้วก็ร้านข้าวเหนียวหมูทอดนะก็อยู่ที่ร้านเดียวกันนี่แหละนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ไปอุดหนุนที่อยู่แถวถนนมหาราชครับหลังศาลเจ้าแม่ทับทิมจังหวัดอุทัยธานีครับเปิด 4:30 นะฮะ ปิดกี่โมงรู้ไหมจ๊ะ
กี่โมงคะ
11 โมงตอนนี้ 11 โมง้ 19 นาทีแล้วทันไหมน้องเอ๋ย
โอ้ปิดแล ว <chuckles> ต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วกัน <chuckles>
อาจจะเหลือแต่ข้าวเหนียวพอได้ไหม
ไม่ได้เราต้องมากินหมูทอดเขาสิ
เอางี้เพื่อความชัวร์โทรศัพท์ไปสอบถามก่อนฮะ
ค่ะ
0802365649 เผื่อบางคนตอนนี้ดูข่าวอยู่ในพื้นที่อุทัยธานี
โอ้โฮ อา
แล้วเวลามันปิดแล้วเนี่ยมันเลยมา 18-19 นาทีแล้วอะ
ลองโทรไปถามก่อนแล้วกัน
เปิดอยู่เปล่าเปิดอยู่เปล่าถ้ามีแต่ข้าวเหนียวเอาไว้ก่อนฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปใหม่
ต้อง <chuckles>
<laughs>
รอพรุ่งนี้ทีเดียวเอาจริงข้าวเหนียวหมูทอดเนี่ยเป็นเมนูตอนเช้าที่ยอดฮิตเลยนะเอยก็ชอบ
เนี่ย พี่รู้เพราะฝากคนซื้อประจำนะฮะ
<chuckles> เออเนี่ยแหละ <chuckles>